เผยโมเมนต์สุดอึ้ง เหตุการณ์เมื่อมารี บังเอิญเจอแฟนเก่ามากับแฟนใหม่ กลายเป็นภาพที่ทำให้ฮือฮาอย่างมาก เมื่อไฮโซหนุ่มโชแปง ลงภาพโมเมนต์สุดบังเอิญบังเอิญ หลังควงหวานใจคนใหม่ไปปะหน้ากับอดีตคนรักอย่างนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์ แต่งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต้องอมยิ้ม เพราะนอกจากไม่มีความ dead air ใดๆแล้ว ยังพูดคุยโอบกอดกันอย่างสนิทชิดเชื้อ เกิดมิตรภาพดีๆขึ้นมาซะอย่างนั้น งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบ เช่น เป็นภาพที่สวยงาม ชอบแบบนี้ โตโตกันแล้วรู้เรื่อง จะมาแย่งกันเหมือนละครบ้าบอ ผู้ชายไม่ไร้เท่าใบพุทรา น่ารัก ขอให้มารีเจอรักแท้ที่ดีๆนะ ด้วยรักจากใจ อยากให้มารีเจอคนที่ดี ที่รักและเข้าใจเธอจริงๆ รักมากมาย คือน้องใจกว้างในทุกความคิด ความอ่าน คือ perfect มากเด็กคนนี้ วุฒิภาวะสูงสุดคือดีที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ